สำหรับใครที่สนใจในส่วนของโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ แจงมีข่าวดีมาบอกแล้วค่ะ เพราะว่าแจงเนี่ยกำลังจะ launch คอร์สใหม่นะคะ ที่จะเริ่มสอนครั้งแรกเนี่ยช่วงวันที่ 29 พฤษภาคมนี้นะคะ เป็นคอร์ส โหราศาสตร์ predictive นะคะ หรือว่าดูดาวจรแบบ advanced ขึ้นไป เนื้อหาในคอร์สเนี่ยค่ะ ก็จะมีการสอนในส่วนของดาวจรแบบ advanced นะคะ มีการอ่านโหราศาสตร์ดาวจร progression solar arc solar return นะคะ ดูอ่าน midpoint ดูอ่าน vertex นะคะ แล้วก็อื่นๆอีกมากมาย เผื่อว่าใครสนใจเนี่ยค่ะ ทักมาสอบถามได้ พิเศษสำหรับ คนที่สนใจคอร์สนี้ในช่วง ก่อนเดือน เมษายนนี้นะคะ ในส่วนของราคา Early Bird นะคะ แจงแถมคอร์สพื้นฐานให้ด้วยนะ ยังไงสนใจทักมาได้นะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jasmine J 569 Soul Master ที่ปรึกษาทางด้านความรักและการทำงานผ่านประสบการณ์หลักคิดและโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ เดี๋ยวแจงจะสรุปนะคะในส่วนของโหราศาสตร์ต้นคลิปให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังนะคะ เรื่องมันมีอยู่ว่านะคะ ตั้งแต่วันที่ 19 เมษายน เมื่อดาวอาทิตย์นะคะ ย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภก็ต้องแสดงออกในความเป็นพฤษภ ให้เกิดขึ้นนะคะ ต้องบอกว่าคือหลายๆคนนะจะเจอกับช่วงเวลาที่พลังงาน slow down มากขึ้น จะรู้สึกถึง ความช้าลง1สเต็ป ถ้าเทียบกันระหว่างตัวคุณเมื่อดาวอาทิตย์อยู่ในราศีเมษกับดาวอาทิตย์ย้ายมาอยู่ราศีพฤษภนะคะ คุณจะรู้สึกได้ว่าคุณจะมีการวางแผนหลายๆอย่างเป็นขั้นเป็นตอนมากขึ้น คิดถึงในเรื่องของการเงินมากขึ้น แต่ว่าจะใช้พลังงานที่มันมาเนี่ยแบบมีหลักการแล้วก็มีเหตุผลนะ จะรู้สึกวางแผน จะไม่รู้สึกมุทะลุแบบว่าเฮ้ยทำเลยสู้เลย แต่ว่าจะเป็นภาวะการคิดก่อนวางแผนก่อน 1 2 3 4 ว่าคุณนะคะจะทำสิ่งนั้นนะให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้อย่างไรนะคะ นอกจากช้าลงแล้วนะคะ คุณยังจะหันมาดูแลตัวเองมากขึ้น ปรนิบัติพัดวีนะคะ ดูแลตัวเองหันมารักสวยรักงามมากขึ้น ใส่ใจตัวเองมากขึ้น อาจจะเพิ่มความหอมให้กับตัวเองมากขึ้น ใส่ใจในส่วนของผ้าห่มนิ่มๆนุ่มๆนะ หรือว่าจะเป็นเครื่องของหอม หรือว่าจะเป็นคือกลิ่นรส การได้ยินหรือว่ารูปรสกลิ่นเสียงอะค่ะคุณจะใส่ใจกับเรื่องนี้เพิ่มมากขึ้นได้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ คุณก็จะมุ่งมั่นในเรื่องของการหาเงินมากขึ้น คุณจะพัฒนาตัวเองนะคะ break through นะคะก้าวข้ามขีดความสามารถคุณไปแล้วคุณจะเหมือนกับรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย สิ่งไหนที่คุณรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจ insecure รู้สึกว่าตัวเองดีไม่พอค่ะ คุณจะมาทบทวนในเรื่องนี้มากขึ้นกว่าเดิมได้ เดือนนี้นะคะจะเป็นเดือนของ ความอดทนนะคะ คุณจะทำอะไรช้าๆ คิดก่อนวางแผนก่อนนะคะ อย่างมีหลักการและก็เหตุผลนะคะ แล้วก็เป็นเดือนแห่งการคิด เปิดรับไอเดียใหม่ๆ พยายามหาสมดุลให้กับตัวเอง แล้วก็ออกจาก safe zone มากขึ้นกว่าเดิมได้ เผื่อว่าท่านผู้ใดที่สนใจนะคะ ในการอ่านคอนเทนต์เกี่ยวข้องกับโหราศาสตร์นะ ติดตามแจงได้ในส่วนของเพจนะคะ Jasmine J 569 หรือว่า Community หรือว่า Line นะคะ แอด Line ที่ Jasmine J 569 เหมือนกันนะคะ ก็ เชิญรับฟังแต่ละราศีได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jasmine J 569 Soul Master ที่ปรึกษาทางด้านความรักและก็การทำงานผ่านประสบการณ์หลักคิดและโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นของชาวพิจิก ในช่วงเดือน พฤษภาคมนี้นะคะ ดูได้ทั้งลัคนาราศีนะคะดาวจันทร์ดาวศุกร์ถ้าสูจะทราบก็มาดูได้เช่นกันนะคะ หลักๆเลยนะคะ ถ้าเป็นราศีเนี่ยพิจิกก็จะเป็นผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 21 ตุลาคม ขอโทษ 22 ตุลาถึง 21 พฤศจิกายนนะ อันนี้คร่าวๆนะแต่ต้องแบบไปลองทำตรวจสอบดูอีกครั้งเนี่ยจะเป๊ะปังมากกว่านะคะ เดี๋ยวมาดูว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็สำหรับพิจิกนะคะในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะ อันนี้เหตุการณ์สำคัญกับคุณมากๆเลยนะคะ เพราะว่า มีดาวนะคะไปกระจุกตัวในเรือนของ partner นะคะ partner หุ้นส่วนศัตรูเปิดเผย หรือว่าคดีความต่างๆนะคะ ที่ผ่านมามันอาจจะมีความวุ่นวายเกิดขึ้นนะคะ ถามว่าช่วงเวลานี้เนี่ย คุณจะมีหัวข้อเรื่องนี้เกิดขึ้นเรื่อยๆเลยอะค่ะ จะอาจจะแบบต้อง ปฏิสัมพันธ์กับคู่เยอะเป็นพิเศษนะคะ หรือว่าต้องพูดคุยกัน มีโอกาสได้คุยกัน แต่ด้วยความที่ดาวมันมาใกล้ๆกับยูเรนัสมันจะเกิดความวุ่นวายได้ ในแง่ที่ว่าเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปเดี๋ยวผุบเดี๋ยวโผล่นะคะ หรือว่าคุยกัน เหมือนมามาหายหายแบบนี้เกิดขึ้นได้ก็ อาจต้องทำใจหรือว่าระวังนิดนึงเนาะ ทีนี้ ถ้ามองว่าช่วงวันที่ 23 เมษายนที่ผ่านมานะคะ ดาวอังคารเขาย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎ ซึ่งเป็นเรือนที่ 9 ของคุณนะคะ หลายคนก็อาจจะมีโอกาสได้ทำไปเกี่ยวข้องกับในเรื่องของโซเชียลมีเดีย marketing การเรียนต่อระดับสูง การเดินทางไกล หรือว่าไปเกี่ยวข้องกับในเรื่องความเชื่อที่มากกว่าปกติที่เป็นนะคะ คุณอาจจะศึกษาอะไรบางอย่างที่มันลึกลงไปนะคะ ก็ได้ในช่วงเวลานี้นะคะ แล้วก็ มีการตีพิมพ์ผลงานต่างๆ ก็ได้เช่นกัน 26 อันเนี้ย 26 เมษายนนะคะ วันนี้สำคัญมากเลยนะ ฟูลมูนพระจันทร์เต็มดวงสวยงามมาก เป็นช่วงเวลาที่ดาวอาทิตย์กับดาวจันทร์เนี่ยค่ะเขาอยู่ตรงข้ามกันพอดีนะคะแล้วก็ทำให้เราเห็นพระจันทร์ได้อย่างแบบเต็มดวงแล้วเพราะเราอยู่บนโลกใช่ไหมเราแบบมันไม่มีอะไรมาขวางอะนะคะก็จะเห็นพระจันทร์เนี่ยเต็มดวงพอดีเป๊ะนะคะแล้วเขาจะเกิดขึ้นในราศีพิจิกนะคะก็ต้องบอกว่า มันเป็นภาวะที่คุณอาจจะไปข้องเกี่ยวกับในเรื่องของ อิทธิพลเกี่ยวข้องกับ ในระวังในเรื่องของ ใช้คำว่าความอิจฉาริษยาหรือว่าการควบคุมอำนาจแบบนี้นะคะก็ได้นะคะหรือว่าถ้าต้องไปเกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่รัฐแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ อาจจะต้องระวังนิดนึงเหมือนกับคุณต้องกลับไปทบทวนว่าสิ่งที่เป็นมาเนี่ยเราโดนควบคุมมาบ้างหรือเปล่านะคะซึ่งของคุณเองต้องบอกว่าฟูลมูนมันเกิดในเรือนที่1เรือนตัวคุณเองอะค่ะเพราะฉะนั้นน่ะเป็นการจบเริ่มต้นใหม่เปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะค่อนข้างจะชัดนะคะแล้วก็ส่งผลไปในเรื่องคู่ได้ด้วยก็ได้ถ้าสัวหลายคนจะรู้สึกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนกับโดนควบคุมทางการแต่งตัวทางความคิดหรือว่าการสื่อสารต่างๆจากคู่ณเวลานี้ค่ะเหมือนกับคุณจะแบบพองั้นพอละฉันแบบโดนควบคุมมาเยอะแล้วแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ วันที่ 3 พฤษภาคมนะคะดาวพุธย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนซึ่งเป็นเดือนที่ 8 ของคุณนะคะในเรื่องของการติดต่อการ เกี่ยวข้องกับการเงินนะคะ Other People Money เนี่ยค่อนข้างจะชัดมีไอเดียความคิดใหม่ๆในเรื่องของการสร้างงานสร้างเงินหรือมีการได้ ขอเงินกู้ยืมเงินนะคะการศึกษาหรือเป็นการ ยืมเงินกู้เงินจากธนาคารพวกนี้ก็มีโอกาสสำเร็จได้สูงนะคะ ลงทุนต่างๆมีโอกาสได้สูงเหมือนกันนะคะวันที่ 6 พฤษภาคมนะคะ True Node Sextile Chiron True Node อยู่นี่ Chiron อยู่นี่นะคะ ในการที่คุณ ไปเกี่ยวข้องกับในเรื่องของ Passive Income เนี่ยค่ะมันจะทำให้คุณรู้สึกสบายใจมากขึ้นในเรื่องของการงานที่เป็นงานประจำหรือว่าการคุณได้อาจจะ นำสิ่งนี้ไป แบ่งต่อไปช่วยเหลือต่อทำการงานการกุศลแบบนี้ก็ได้สิ่งที่คุณได้รับมาเนี่ยเนาะการเงินต่างๆที่มาจากในส่วนของพวกเสี่ยงโชคอ่ะฉันถูกหวยโอเคฉันเอาไปบริจาค ให้ที่บ้านเด็กกำพร้าอันนี้สมมุติ มันจะมีเหตุการณ์ประมาณนี้เกิดขึ้นหรือว่าเฮ้ยถูกหวยไปเลี้ยงเพื่อนดีกว่าประมาณนี้อันนี้สมมุตินะมันทำให้คุณรู้สึกตอบโจทย์ชีวิตคุณมากขึ้นในช่วงเวลานี้นะคะได้ ถัดมานะคะวันที่ 8 พฤษภาคมก็ดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนเหมือนกันนะคะคือต้องบอกว่าช่วงนั้นนะเสี่ยงโชคเสี่ยงทายลองดูนะมีโอกาสสูงมากแล้วความรักอ่ะมันจะนำพาไปสู่แบบความเขาเรียกว่า intimacy อ่ะแบบเข้มข้น มากขึ้นเชิงลึกอาจจะมีอีโรติกเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะคะช่วงเวลานั้นเนาะหรือว่าการเงินจะค่อนข้างชัดดาวศุกร์มันเป็นความรักหรือว่าการเงินก็ได้นะคะแล้วไปอยู่ในเรือนที่8เนี่ยมีโอกาสสูงที่แบบไปถึงเรื่องเซ็กส์หรือว่าเงินก็ลงทุนต่างๆได้เช่นกัน11พฤษภาคมนะคะ New Moon เกิดขึ้นใน Taurus ก็คือเรือนที่7ของคุณในเรื่องของ partner หุ้นส่วนความรักคู่ครองเนี่ยค่ะมันมีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่ได้แล้วคือคุณก็จะพิจารณาตามความเหมาะสมแล้วเพราะว่าตัวคุณเองพิจิกเนี่ยจะเป็นคนที่แบบ คิดอะไร ใช้คำว่ามันเหมือนเป็นลูกคลื่นนะคะขึ้นสุดลงสุดเดี๋ยวอารมณ์จะขึ้นขึ้นลงลงอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ทีเนี้ยคุณก็ต้องการคนที่เขาแบบตรงกลางเป็นคนที่แบบนิ่งๆ 40-50% เนี้ยแบบเหมือนกับเป็นเหมือนกับ สิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจให้คุณได้อะเพราะฉะนั้นน่ะคนประมาณเนี้ยเขาจะเข้ามามีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่ตรงนี้ได้นะคะ13อันนี้นิวมูนไปแล้วแล้วก็13พฤษภาคมนะคะพฤหัสย้ายเข้าสู่ราศีมีนซึ่งเป็นเรือนที่5ของคุณนะคะก็ต้องบอกว่าช่วงพฤหัสเนี่ยเขาย้ายกลับเข้าสู่ เรือนประเพณีเดิมของเขานะคะเพราะนั้นเนี่ย หลายคนเนี่ยมีโอกาสจะผูกพันกับในเรือนที่5ความรักเกี่ยวข้องกับการตั้งครรภ์มีบุตรได้หรือว่าจะเป็นในส่วนของการได้ทำกิจกรรมอะไรที่มันสร้างสรรค์นะคะเป็นกิจกรรมที่คุณอาจจะใช้หัวแบบ create เยอะก็ได้หรือว่าจะเกี่ยวข้องกับการมีบุตรตั้งครรภ์การได้ไปออกอีเวนต์เยอะๆทำอะไรที่เป็นงานอดิเรกเยอะๆแบบนี้ก็ได้นะคะจริงๆจะบอกว่าใครโสดเนี่ยก็ต้องปรับพลังงานนิดนึงเพราะมีโอกาสมีคนเข้าหาเยอะเหมือนกันหลังจากนี้ไปนะลองดูสังเกตตัวเองดูนับไป1ปีถัดจากนี้นะคะหรือจะเป็นในส่วนของถ้าใครที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยค่ะก็ต้องระวังนิดนึงคือถ้าเราแบบไม่ได้มีกิ๊กนะคู่เราก็มีโอกาสมีมือที่3เข้ามาได้นะก็ต้องระวังนิดนึงแต่โดยมากส่วนตัวเท่าที่มาดูก็จะเห็นได้ว่า คุณเองอ่ะค่อนข้างจะมีใครเข้ามานะคะทำให้คุณแบบหวั่นไหวได้นะคะ มาเปิดไพ่ ก็ <laughs> อัปเดตสถานการณ์นิดนึงวันนี้กำลังจะแบบไปให้เลือดนะแล้วเขาก็ตรวจอุณหภูมิแจงเนี่ยสูงกว่าเกณฑ์ที่จะให้เลือดนะคะ แต่คิดว่าไม่เป็นอะไรนะอันนี้เล่าสู่กันฟังนะคะเดี๋ยวจะมาดูกันว่า ในรอบอาทิตย์นี้จะให้ได้ให้เลือดหรือเปล่าบริจาคเลือดหรือเปล่านะคะ ตรงนี้ใครอยู่เมืองไทยก็ต้องระวังสุขภาพกันนิดนึงเนาะ ส่วนตัวคิดว่า ไม่เป็นอะไรนะ <laughs> อันนี้ระวังหยิบไพ่นะคะขออนุญาตเล่าสู่กันฟัง ก็ไพ่เดทเนาะ ไพ่เดทเนี่ยส่วนตัวจะนึกถึงราศีพิจิกเลยอะแต่จริงๆมันเป็นเหมือนกับการที่คุณได้ทำอะไรแล้วแบบจบแล้วก็เริ่มต้นใหม่ตายแล้วก็เกิดใหม่อะไรทำนองนี้นะคะเกิดขึ้นกับตัวคุณเองอยู่ได้นะแล้วก็มันเป็นภาวะที่ ใช้คำว่าทุกอย่างสิ่งมันมีการเปลี่ยนแปลงอะค่ะมีการจบมีการเริ่มต้นมีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนถ่ายนะคะตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะไม่ต้องเป็นห่วงนะว่าแบบเฮ้ยมันจะเป็นอะไรยังไงมันจะแบบไปได้ไหมหรือมันจะทำไม่ได้นะคะไพ่เดทก็จริงๆก็เป็นสัญลักษณ์ของชาวพิจิกนี่แหละแต่ว่า หรือว่าดาวพลูโตนะคะมันก็มาตรงกับตัวคุณเลยพอดีเหมือนกันนะคะในช่วงเวลานี้นะ ก็ทุกอย่างสิ่งนะคะต้องบอกก่อนว่าที่ผ่านมาอาจจะมีการใช้สติอยู่กับตัวเองเยอะเป็นพิเศษก็ได้นะคะโอกาสเก่าๆวนกลับมาจริงๆช่วงที่พลูโตถอยหลังเนี่ยสำหรับพิจิกจะมีอิทธิพลกับตัวคุณมากแล้วเขาจะอยู่ยาวไปประมาณ6เดือนถัดจากนี้นะคะจริงๆแล้วของคุณเนี่ยถอยหลังแล้วมันจะอยู่ในเรือนที่3นะคะ ในเรื่องของการ เดินทางการเรียนการติดต่อสื่อสารเหมือนกับติดต่อทางจิตอะไรเงี้ยนะประมาณนี้ก็ได้หรือว่าคนในเก่าๆคนที่คุณรู้สึก เหมือนเป็นอดีตชาติวนกลับมาคนที่คุณรู้สึกผูกพันมากอะแบบเหมือนตัดกันไม่ขาดสักทีนึงจังหวะเนี้ยเขาจะวนกลับเข้ามาในความคิดคุณได้บางทีจะมาผ่านฝันของคุณได้เช่นกันนะคะจริงๆแล้ว ถ้าแบ่งองศา30องศาเท่าๆกันนะมันจะไปตกกันที่3มาผ่านฝันอันนี้เล่าให้ฟังแต่ว่าถ้าบางคนเนี่ยค่ะเวลามันอาจจะไม่เขาเรียกว่าเวลาแบ่งองศามาแล้วอะค่ะมันอาจจะแบบไม่ใช่เป็น30องศาเท่าๆกันเนาะก็จะไปตกในเรือนที่2หรือว่าที่4ก็ได้นะคะตรงนี้นะ ทีนี้ก็จะบอกเรือนที่2นะคะขอโทษทีก็ได้ทีนี้ของคุณเองเนี่ยค่ะก็จะเห็นได้ว่ามันมีการปรับเปลี่ยนหมุนเวียนนะคะคนเก่าวนกลับเข้ามาค่อนข้างจะชัดหรือว่างานเก่าโอกาสเก่านะคะกลับเข้ามาหาคุณนะคะคุณเองที่ผ่านมาก็อยู่กับตัวเองเยอะๆนะคะคิดพิจารณาทบทวนสิ่งต่างๆมากมายนะคะ รู้สึกเหนื่อยท้อแท้นะคะรู้สึกมีการ ตรงไพ่ใบนี้คือการทำบุญบริจาคช่วยเหลือคนอื่นนะคะแล้วก็มีความรู้สึกถึง เขาเรียกว่า คนใหม่ๆ หรือว่างานใหม่ๆ หรือว่าการเรียนสิ่งใหม่ๆเนี่ยเข้ามาในชีวิตนะคะ ถ้าจะเห็นเนี่ยบางครั้งสิ่งที่มันเริ่มต้นในอดีตเนี่ยค่ะ มันทำให้คุณเสียใจได้นะคะ ตรงนี้3ถ้วยเกิดขึ้น อกหักเสียใจเรื่องงานก็ผิดพลาด อาจจะไม่เป็นไปตามที่ตัวเองต้องการนะคะ แต่มันยังมีโอกาสดีๆอยู่นะคะ บางทีลองสังเกตตัวเองดู ถ้าได้เดินทางคุณอาจจะมีไอเดียเกิดขึ้นก็ได้นะคะ หรือว่าจะมีคนเข้ามาบอกโอกาสคุณก็ได้หลังจากนี้นะคะ ในเรื่องของการงานเนี่ยค่อนข้างสำเร็จชัดมากๆเลยนะ ราชาถือไม้เท้าเกิดขึ้น คือคุณมี passion มีสิ่งที่คุณอยากจะทำอย่างชัดเจนเลยนะคะ แล้วก็มีโอกาสได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ที่มันชัดเหมือนกัน ไพ่ใบนี้ให้ระวังอวบๆนิดนึงนะคะ แต่หรือไม่ก็เป็นลักษณะของการที่ตั้งครรภ์มีโอกาสเหมือนกัน พฤหัสย้ายเข้าสู่เรือนที่5นะคะ หลังจากนี้ไปเนี่ยมีโอกาสสูง แล้วก็พฤหัสเวลาที่ย้ายเข้าสู่ราศี มีนเนี่ยค่ะ มันจะขยับขยายในเรื่องของ intuition ลางสังหรณ์ ลองสังเกตตัวเองดูช่วงนี้น่าจะแบบเซนส์แรงแบบนึกถึงใครก็มีคนติดต่อมาหรือว่าเห็นสิ่งนั้นเกี่ยวข้องกับเขาก็ได้นะคะ ทีนี้ถ้ามองนะคะในเรื่องของการงานนะจะมองว่าคุณเองในช่วงเวลานี้นะคะ หลักๆเลยเนี่ยมันน่าจะเป็นการได้ลองเปลี่ยนสิ่งใหม่ๆที่ได้ทำแบบนี้มากกว่า หรือว่า การได้ partner ใหม่เข้ามาในชีวิตแบบนี้ค่ะ มีโอกาสสูงนะคะ ถามว่าถ้าจะไปสมัครงานหรือว่าทำอะไรบางอย่างเนี่ยค่ะ มันต้องมีคนช่วยคุณนะคะ เป็นหลัก น่าจะ ไปง่ายมากกว่า ก็ลองมองหาลู่ทาง ลองหา connection ดูนะคะ ตรงนี้นะคะ งานนะคะ ได้ไพ่ relationship harmony ก็ค่อนข้างจะชัดตามที่พูดไป คือเหมือนเราทำคนเดียวก็คือทำได้นั่นแหละ แต่ว่าณเวลานี้มันต้องการความสัมพันธ์นะคะ มันต้องมีคนเข้ามาช่วยคุณนะคะ คุณถึงจะสำเร็จได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้นดีขึ้นนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการเงินนะคะ Brilliant Idea นะคะ ก็คือมีไอเดียเยอะมากเลยนะคะ ยิ่งแบบดาวไปอยู่ในเรือนที่ 8 คุณด้วย มันมีโอกาสเข้ามาเยอะมากเลยนะคะ ในการลงทุน แต่มันจะไม่ใช่ลักษณะ ใช้คำว่าไงดี จริงๆ มันก็เป็นการ take action เป็น passive income ที่คุณจะได้ไอเดียมาจากเพื่อนๆของคุณนะคะ จากเพื่อนสนิทหรือว่าคนรักของคุณนะคะ เข้ามาในช่วงเวลานี้เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ามองถามแจงแจงก็ว่า เฮ้ย ลองดู เพราะว่าตัวเองมีโอกาสจะได้ ไอเดียมาจากกลุ่มเพื่อนๆ กลุ่มคนรักของคุณนะคะ ก็ได้เช่นกันนะคะ ตรงนี้มีโอกาสสูงมากๆนะ แล้วก็การเรียนนะคะ ตรงนี้จาก Clearing นะคะ ก็คือเราต้องลอง ใช้คำว่า ลองสังเกตอะค่ะ สังเกตสัญญาณ สมัยก่อนเนาะตอนสาวๆเนี่ยนะคะคุณแม่แจงก็จะบอกว่าเวลาเดินผ่านป้ายอะไรเงี้ยให้สังเกตป้ายด้วยนะเขาก็จะเขียนบอกรายละเอียดบางทีมีทุนการศึกษาต่างๆให้ดูเยอะๆซึ่งของคุณเองอ่ะบางครั้งมันจะแบบมาผ่านสัญลักษณ์ผ่านสัญญาณต่างๆมาบอกคุณแจงว่ามันเป็นโอกาสที่คุณอยากจะให้ลองสังเกตอะค่ะบางทีมันมีสิ่งนี้มาบอกคุณหลายครั้งแล้วเราไม่ทันได้รู้ตัวเองมันอาจจะมาบอกเราก็ได้ว่าสิ่งที่เป็นอยู่เนี่ยมันอาจจะยังไม่ใช่หรือว่าอาจจะใช่เนี่ยค่ะลองฟังสัญญาณตัวเองดูนะคะแล้วก็ในเรื่องของสุขภาพนะคะตรงนี้ได้ไพ่ Spread Your Wings นะคะเข้าใจว่าไม่น่าจะเป็นประเด็นอะไรนะคะมันเป็นจังหวะที่ดีที่แบบ คุณมันเป็นเหมือนกับกางปีกบินน่ะฉันก็เข้าใจว่าคุณน่าจะสุขภาพดีอยู่นะไพ่เดทเนี่ยเป็นการจบเริ่มต้นใหม่ถ้าคุณมีใครที่แบบไม่สบายจริงๆเดี๋ยวก็หายได้ใจเย็นๆนะคะแล้วก็ความรักนะตรงนี้จริงๆไพ่หรือว่าดาวในช่วงเดือนนี้นะคะมันจะเข้าสู่ในเรื่องของความรักค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะคะพัฒนาไปสู่ในเรื่องของ intimacy erotic เรื่องเซ็กส์ได้เลยนะคะลองดูคนเก่าวนไปวนมามีโอกาสนะคะอาจจะเป็นกันธนูเมษสิงห์ธนูนะคะกรกฎมีนพิจิกนะคะ พฤษภพิจิกเหมือนกันนะคะที่ผ่านมาก็เสียใจนะคะแต่ว่ามัน ใช้คำว่าถ้าวนมาไหมเนี่ยมีโอกาสวนนะแต่พอวนปั๊บ เหนื่อยคุยกันไม่ค่อยเข้าใจแล้วก็เสียใจไปอีกนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้เนี่ยค่ะใครถามคนเก่าแสดงว่าคนเก่ามันน่าจะเป็นลักษณะของการมาเคลียร์มากกว่าแต่สุดท้ายแล้วหลังจากนี้น่าจะเป็นการที่แบบ งั้น เคลียร์แล้วคุยกันไม่เข้าใจจริงๆก็คงต้องปล่อยไปหลายคนนะคะจะไปพัวพันกับลูกนะคะมีลูกตั้งครรภ์ได้นะคะหรือว่าต้องให้ความสำคัญกับเด็กกับลูกเนี่ยค่ะมากเป็นพิเศษก็ได้เหมือนกันนะคะ religious factor นะคะศาสนาภาษานะคะมีผลกับการ กระทำหรือว่าความคิดของคุณในช่วงเวลานี้นะคะ free yourself ก็คือปลดปล่อยพัฒนาการตัวเองบางคนแบบเลิกกันมาตั้งนานแล้วยังติดอยู่กับคนนั้นอยู่นะคะ separation คือการห่างกันนะคะแล้วก็ได้ไพ่ forgive and learning ก็คือเรียนรู้จากข้อผิดพลาดนะคะและได้ไพ่ chemistry ก็คือเป็นเคมีตรงกันหลังจากนี้เจอคนที่เคมีตรงกันกับคุณได้แล้วก็ไพ่ honeymoon ก็ลองดูว่าถ้าคุณไปเดินทางแล้วแบบสถานที่ติดน้ำใกล้น้ำแบบนี้จะมีเข้ามาบ้างหรือเปล่านะก็ลองดูนะคะโอเคไปแล้วค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ